เลือกค้าง72ไปดิสัตว์ ไอ้จอก
มึงมาดิมึงมาดิมึงยิงดิ เหี้ยนี่เล่นทีเผลอนะไอ้สัตว์ มาใหม่มา
เลือกค้าง72ไปดิ
มึงมามึงมาเหี้ยมึงจะเปิดก่อนดิเหี้ยกระจอกไงมึงกลัวไงกลัวจนมือสั่นเลยเหี้ย
มึงอะแหละ
มึงอย่าเพิ่งยิงกูดิเหี้ย
พี่แจ๊ดอยู่ไหนอ่ะเห็นไหมน้องโดนดักเกิดเลยเนี่ยไม่น่ามาหา
กระจอกเหี้ยกูค้าง80มาดิ
อยู่เลเบลกูก็โดน
ดีกว่า ตรงไหนตรงไหนตรง
โคตรกระจอก
กะโหลก
ไหน
ว่ะเฮ้ย
กะโหลก กูโดนชนครับเอออะไร
อ๋อแล้วไม่พูดแต่แรก โอ้ โดนดักเกิดเลย
กูก็โดนดัก
แล้วผมดึงไปด้วย
เลือกค้าง72 ไปดิ
แล้วพี่ไม่พูดตั้งแต่แรกวะ
เห็นไหมมึงสคริปต์ไอ้สัตว์72กูอัดคลิปอยู่เอาดิ
<laughs> สภาพไอ้เหี้ยน้องกูจะคลิป
เอาเลย เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงก็โดนแบนมึงก็รู้
เอ อ ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลย